สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะ เจนนี่ยอมจ่ายให้จบคดีค่ะ เก้าเกริกพลนะคะ เรียกได้ว่ามีการฟ้องละเมิดลิขสิทธิ์ ไกล่เกลี่ยครั้งหน้าก็คือเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ เมื่อวานนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะ ณ ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา อาคารราชบุรีดิเรกฤทธิ์นะคะ อาคาร เอ ชั้น ห้าถนนแจ้งวัฒนะค่ะ ก็มีนักร้องชื่อดังอย่างคุณเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตนะคะ แล้วก็คุณยิวฉัตรมงคลสมแก้วผู้เป็นสามีค่ะ พร้อมด้วยทีมทนายความนะคะ มีการเดินทางไปที่ศาลทรัพย์สินทางปัญญา แล้วก็การค้าระหว่างประเทศกลางนะคะ ตามที่ศาลนัดสอบคำให้การนะคุณผู้ชมคะสืบเนื่องมาจากกรณีที่คุณเก้าเกริกพลเพชรรัตน์นะคะ ได้มีการยื่นฟ้องคุณเจนนี่รัชนกค่ะ แล้วก็บริษัทได้หมดถ้าสดชื่นจำกัดนะคะ ตามความผิดฐานพรบลิขสิทธิ์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะ ในคดีละเมิดลิขสิทธิ์ แล้วก็ละเมิดลิขสิทธิ์นักแสดงนะคะ ตามที่เคยมีการเสนอข่าวไประยะสักพักหนึ่งนะคะ ซึ่ง คุณเจนนี่เนี่ยก็ได้มีการเปิดใจถึงการเดินทางมาที่ศาลครั้งนี้ค่ะ บอกว่าตัวเธอเองเนี่ยก็ตื่นเต้น เพราะว่ามาที่นี่เป็นครั้งแรก แล้วก็ได้มีการนัดในครั้งหน้า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเนื่องจากการที่มาในครั้งนี้นะคะ น้องก้าวเนี่ยน่าจะติดภารกิจเลยมาไม่ได้ แล้วก็จะต้องมีการทำเรื่องนัดไกล่เกลี่ย ถ้าสมมุติว่าไกล่เกลี่ยไม่ลงตัวหรือว่ายังไงเนี่ยอาจจะต้องมีการนัดสืบพยานกันอีกทีนึง ตอนนี้เนี่ยเธอบอกว่าพอเราท้องเนี่ยเราก็อยากจะจบเรื่องนี้ด้วยดีที่สุดนะคะ เราก็มีตัดสินใจในใจแล้วแหละบอกว่าอืมเราจะไกล่เกลี่ยออกมายังไง ให้เราทั้งคู่เนี่ยจบกันด้วยดี แล้วก็ต่างคนก็ต่างทำงานนะคะ ก็เลยบอกว่าแล้วหนูเนี่ยก็อยากจะอยู่กับลูกไม่ต้องเครียดอะไรมาก ก็คืออยากให้มันจบๆไปนะคะ เอาจริงๆเนี่ยมาศาลเนี่ยมันก็มีแอบเครียดอยู่บ้าง แล้วก็ไม่อยากมีคดีด้วยนะคะ ถามว่า มีตัวเลขในใจไหมก็มีค่ะ ก็คือหลักล้านเหมือนกัน ถ้าถามว่าใช้หนึ่งล้านตามที่เคยบอกไปไหม ก็ประมาณนั้นค่ะ ก็คือประมาณหลักล้านนั่นแหละค่ะ ก็ต้องคงดูอีกทีวันไกล่เกลี่ยนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางน้องเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหน ส่วนในเรื่องของการลบ เอ็ม วี จริงๆแล้วทางคุณเจนนี่เองก็บอกว่าไม่ได้ติดอะไรนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากมีปัญหา แต่เนื่องจากว่าในเพลงเนี่ยมีสปอนเซอร์ทั้งหมดสามตัว ซึ่งคุณเจนนี่เองก็ได้มีการโทรหาสปอนเซอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าทางสปอนเซอร์เนี่ยเขาไม่ยอมเพราะมันไม่ได้มีการสัญญาว่าเฮ้ยหลังจากมีการปล่อย เอ็ม วี ออกไปต้องมาลบเพลงทีหลังถูกต้องไหมคะ เพราะว่าตอนแรกก็คือปล่อยก็คือปล่อยก็คือจบถูกต้องไหมคะ เสร็จปุ๊บเขาบอกว่าในเพลงเนี่ยมันจะมีสินค้าทั้งหมดสามตัว ถ้าใครดู เอ็ม วี ย่อยๆเนี่ยก็จะเห็นอยู่นะคะ เอ็ม วี ตัวนั้นว่ามีสปอนเซอร์ตัวไหนบ้าง ทางตัวแทนน้องก้าวค่ะก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวรอวันไกล่เกลี่ยอีกทีนึง ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะคะว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็อยากจะบอกว่าขอความเห็นใจนิดนึง เพราะอยากให้เราจบกันทั้งคู่จบกันด้วยดี แล้วอยากให้พอดีกับทั้งคู่ที่สุด เพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันก็นานมาแล้วด้วย แต่ว่าพอเธอมีลูกเนี่ย เธอก็บอกว่าอยากให้ตัวเองสดใสขึ้น สบายใจขึ้น ไม่ต้องมานั่งขึ้นโรงขึ้นศาล ไม่ต้องมีปัญหากับใครนะคะ แล้วก็จะนัดไกล่เกลี่ยอีกครั้งหนึ่งก็คือต้นเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองค่ะผู้ชมค่ะ เรียกได้ว่างานนี้นะคะ เราก็ต้องมาคอยลุ้นดูค่ะว่าเรื่องราวคดีนี้เนี่ยมันจะจบลงอย่างไร แล้วก็ผลจะออกมาในทิศทางไหนนะคะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิว แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม